สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งการรีแมปรถมอเตอร์ไซค์ครับ การรีแมปนี่หมายถึงการไปเปลี่ยนคำสั่งกล่อง ECU หรือว่ากล่องไฟของรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองครับ ไปเปลี่ยนคำสั่งให้จ่ายน้ำมันหลายขึ้น ไฟจุดระเบิดเพิ่มขึ้น องศาไฟจุดระเบิดเพิ่มขึ้น เปิดรอบให้สูงขึ้น บ่ได้มีหยังเสียหายกับรถยนต์ครับ กับเครื่องยนต์ครับผม มาฟังเบิ่งรอบเครื่องก่อนทำการรีแมป รอบเครื่องก่อนทำการรีแมปก็สิประมาณนี้ครับผม ต่อไปเรามาเริ่มรีแมปกันเลย เริ่มต้นโดยการครับ เปิดเบาะ โอ้ย เฮ็ดผู้เดียวมันก็สิลำบากแหน่จักหน่อยนะครับ เปิดเบาะ ขออนุญาตวางเลยครับเด้อ เปิดเบาะ ส่วนของ MSX นี่ ขั้ว DLC จะอยู่ข้างแบตเตอรี่นะครับ สังเกตเห็นเป็นขั้วสีแดงๆ ดึงขึ้นมา การเปิดขั้ว DLC ครับ มันจะมีตัวล็อกสองชั้นครับ ให้เราเข้าไปดึงตัวล็อกข้างใน ตัวล็อกที่มันอยู่ข้างใน เอามือเราเกี่ยวแล้วก็ดึงออกครับ ฝาปิดขั้ว DLC ต่อไปทำการเปิดคอมพิวเตอร์ครับผม เปิดคอมพิวเตอร์ สายจูนครับ เป็นสาย OPD 2 ครับ สาย OPD 2 แปลงมาจากสายจูน สายอ่านโค้ดอ่านค่าของรถยนต์ครับ ต่อสายจูนเข้าไปในขั้ว DLC ครับ อีกข้างหนึ่งเป็นช่อง USB ครับ เสียบเข้าช่อง USB ของโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเรา ต่อไปก็เปิดโปรแกรมครับผม โปรแกรมที่ใช้เป็นโปรแกรม Honda ECU ครับ Honda ECU เปิดเข้ามาหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม หน้าตาของโปรแกรมก็จะประมาณนี้ เปิดเข้ามาแล้วก็ทำการเปิดสวิตช์กุญแจรถครับ เปิดสวิตช์กุญแจรถ เปิดสวิตช์กุญแจรถ ตรงมุมด้านล่างครับ มุมด้านล่างของโปรแกรม Honda ECU จะขึ้นเป็นจุดสีเขียวๆครับ จุดสีเขียวๆ แสดงว่าพร้อมทำงานแล้วครับ มีรหัสรถรุ่นรถขึ้นมาแล้วครับ เป็น MSX 125 ปี 2016 ถึง 2019 ต่อไปเราก็มากดคำนี้ครับ ไว้ เป็นการอัดไฟล์ครับผม อัดไฟล์ หรือว่าเราจะมาเช็ค Data Link เบิ่งแบตเตอรี่ครับ ข้อสำคัญแบตเตอรี่ห้ามต่ำกว่า 11.5 โวลต์ครับผม แบตเตอรี่ห้ามต่ำกว่า 11.5 โวลต์ เราก็ทำการมาหาไฟล์ครับ ไฟล์ในที่นี้เป็นไฟล์ที่ทางผมได้เขียนไว้แล้วก่อนหน้านี้ เป็นไฟล์ที่เขียนไว้แล้วก่อนหน้านี้ เป็นความลับไผมันครับ บอกกันบ่ได้ ความลับใครความลับมันครับ สูตรไผสูตรมัน เราก็เข้ามาหาเอาครับ หาว่าเราเซฟไว้ไส โอเคครับ ไฟล์มาแล้วครับ ไฟล์มาแล้ว ไฟล์มาแล้วใส่รหัสครับ รหัส ถ้าเป็นกล่อง 64K ให้ใส่ 8000 ครับ รหัส 8000 ช่องต่อไปให้ใส่ 0 ครับ 0 ตัวเดียว 0 ตัวเดียว ทำการเริ่มอัปโหลดข้อมูลครับผม อัปโหลดข้อมูล ใช้เวลาแหน่จักหน่อยครับ กล่อง 64K ก็บ่โดนครับ ประมาณ 5 นาทีได้ ข้อสำคัญตอนช่วงเรารีแมประวังสายครับ สายนี่ห้ามหลุดเป็นเด็ดขาดครับผม เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญครับ ช่วงกำลังอัปโหลดข้อมูลใหม่เข้ากล่อง ECU เพื่อไปเปลี่ยนคำสั่งครับ เปลี่ยนคำสั่งการจ่ายน้ำมัน จ่ายไฟ องศาจุดระเบิด กำลังอัปโหลดข้อมูลครับ ไฟล์ 64K ก็ใหญ่เติบอยู่ครับ แต่ว่าก็สำหรับคอมโน้ตบุ๊กผู้ใดที่สเปคบ่พอ แรงบ่พอก็สิช้าแหน่ครับ แต่ของผมเป็น i5 ก็พอได้อยู่ ถือว่าเร็วอยู่ครับส่ำนี้ ตอนที่เรากำลังอัปโหลดข้อมูลใหม่เข้าไป ให้สังเกตจุดสีเขียวที่เราเปิดสวิตช์กุญแจตอนเราเข้ามาในโปรแกรม ECU ใหม่ๆ มันจะเป็นสีฟ้านะครับ เป็นสีฟ้า ตอนอัปโหลดมันจะเป็นสีฟ้า ไฟล์นี่เป็นไฟล์ที่ผมได้เขียนไว้ แต่งไว้สำหรับรถเดิมๆ ครับ เดิมเบิดทุกอย่าง โอเคครับ สำเร็จแล้วครับผม สำเร็จแล้ว เรามาเบิ่งหม่องนี้ครับ เรามาเบิ่งหม่องนี้ นี่มันจะขึ้นคำว่า good ครับ ขึ้นคำว่า bad ให้เริ่มต้นใหม่ครับ ทุกขั้นตอน ให้เริ่มต้นใหม่ทุกขั้นตอน เพราะว่าหยัง เพราะว่าไฟล์มันจะบ่สมบูรณ์ครับ นี่ ช่วงเราอัปโหลดมันจะเป็นจุดสีฟ้าครับ บ่แม่นจุดสีเขียวคือตอนเราเข้ามา อัปโหลดสำเร็จครับผม อัปโหลดสำเร็จ เราก็โอเคไปเลยครับ เราก็โอเค โอเคไปเลย หลังจากนั้นปิดสวิตช์กุญแจครับ ปิดสวิตช์กุญแจ ปิดสวิตช์กุญแจ ออกจากโปรแกรมครับ ออกจากโปรแกรม ถอดสาย ถอดสาย มาลองเบิ่งครับบาดนี้ มาลองฟังเสียง มาลองเบิ่งรอบเครื่อง มาลองฟังเดินเบาเบิ่งว่าจะโหดส่ำใด เอามาเบิ่งรอบเครื่องครับผม จากตอนที่เรายังบ่ทันได้รีแมปนะครับ รอบเครื่องมันจะขึ้นอยู่ประมาณ 8,000 9,000 ตัดอยู่ 8,000 9,000 9,000 8 9,000 นี่แหละครับ แต่รีแมปแล้วเปิดรอบไปแล้ว รอบไปตัดอยู่ประมาณ 11,000 ครับ 11,000 10,000 11,000 10,000 11,000 ประมาณนี้ครับผม สำหรับไฟล์ที่ผมเขียนไว้นี่เป็นไฟล์สำหรับรถเดิมเลยครับ ขี่ดีครับ ออกตัวดี ถ้าเร่งมาไวตึงมือแน่นอนครับ ตึงมือแน่นอน เดิมทุกอย่างครับคันนี้ เดิมทุกอย่าง หมอบโล่งๆน่าจะได้อยู่ประมาณ110ครับ หมอบโล่งๆได้ประมาณ110ถ้าเป็นล้อโล17อย่างน้อย แล้วก็ไล่สเตอร์ซอย135บวกมาแน่นอนครับ135บวกมาแน่นอน มาแน่นอนครับถ้าใครสนใจ remap ติดต่อมาได้เลยครับเด้อ ตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปเลยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ